มีเด็กคนหนึ่งงอนแม่ มีเด็กคนหนึ่งงอนแม่ว่าแม่ไม่เล่นตัวก่อนนอนเหรอคะ ฮะ แม่มาเล่นตัวก่อนนอนงอนแม่ งอนแม่ ดีกันนะ ดีกันนะ อันนั้นนอล่ะเหรอ อันนั้นนั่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 น มันนั่งแม่นี่ มาที่เสน่ห์ใจของแม่นะ วัน แม่งอนแม่ งอนแม่ตลอดเลยอันเฮาดีกันบ่อันเนี้ย รับแต่จังใส่แม่ <laughs> เป็นยิ้มละเป็นยิ้มละยิ้มใส่แม่ แม่บ่สนใจก็นอนหรอแม่สนใจกะนะแม่เล่นอีกนะเขาเล่นผีผ้าห่มแหมหมออันน่ะ หมอ งอนมาแม่ร้องไห้แล้ว เอ๊ะ น้ำหอมงอนแม่แบบน้ำน้ำหอมงอนแม่อีกแล้วเหรอ ทะอี อะทะอี งอนแม่มายิ้มมาอย่าง เราเล่นผีผ้าห่มเหรอ น่า ยันแม่หำ